สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมดีร้าน vilas one stop service วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้า Chevrolet CORORADO ซึ่งคันนี้เนี่ยทางร้านเราได้ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นของ a r e s นะฮะ พร้อมติดกล้อง 360 องศา ซึ่งเป็นตัวใหม่ของ Data System นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ AHD เลยนะฮะ แล้วก็มี Remote Intelligence นะฮะ สามารถหมุนได้รอบทิศทาง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะฮะ แล้วก็ไปดูว่าตำแหน่งกล้องอยู่ตรงไหน แล้วมันจะชัดขนาดไหน เสมือนจริงขนาดไหน เดี๋ยวเราตามกันไปดูกันครับ ไปครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในรถเชฟ CORORADO กันนะครับ ซึ่งรถตัวนี้มันซึ่งเป็น body เดียวกับ D-Max นะจะเป็นรถ D-Max หรือรถต่างๆเนี่ยเราสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดนะฮะก็ตอนนี้เราทำการกำลังบูตเครื่องอยู่นะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอของ Ares นะฮะเป็นจอ Ares ซึ่งมี CPU เนี่ยเป็น 8 core ซึ่งเป็นสเปคของ Octa Core นะครับตัวนี้เป็น Android นะครับเดี๋ยวเราดูสเปคของกันก่อนดีกว่านะฮะ ถือว่าทำงานค่อนข้างไวมากนะฮะเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยครับสเปค CPU เป็น Octa Core นะครับ ตัวนี้เนี่ย RAM 6 ROM 128 ซึ่งในตัวเขาเองเนี่ยสามารถนะฮะใช้คำว่าสามารถใส่ซิมเพื่อเป็นอินเทอร์เน็ตให้เขาหรือเราจะแชร์ hotspot ให้ได้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย เราได้ทำการแชร์ hotspot ให้เขาอยู่นะครับเราได้ทำการแชร์ hotspot ให้เขาอยู่ไม่ได้ใส่ซิมการ์ดนะครับ ส่วนตอนนี้เราก็มาดูตัวนี้ลูกเล่นต่างๆก็จะเหมือนมือถือเราทั้งหมดนะฮะเป็น Android นะครับแล้วก็สามารถเปิด YouTube ได้นะครับในกรณีเปิด YouTube นะฮะ ในกรณีเปิด YouTube เราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ มีความไวค่อนข้างสูงนะฮะตัวนี้ ถือว่าตอนนี้ก็ในท้องตลาดก็ถือว่าความเร็วค่อนข้างไวมากนะครับสำหรับตัวนี้แล้วจอเนี่ย จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ OLED นะฮะเป็นจอ OLED นะครับ ความสดใสความชัดไม่ต้องกลัวนะครับว่าอยู่กับแสงเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เน็ตแล้วครับ ว่าเน็ตเราจะไวขนาดไหนนะฮะ ส่วนเครื่องเล่นเนี่ย เร็วอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จะมาสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ในกรณีที่เราเข้า แผนที่ต่างๆนะครับ เป็น Navigator ให้เราได้เลยนะฮะ เวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ได้ หรือใช้คำสั่งเสียงนะครับ วิลาศแอร์ นี่ครับ ก็จะทำการสั่งงานมาร้านเราได้เลย ก็จะโชว์ มาได้เลยครับว่าเราต้องการไปที่ไหน สมมติเราต้องการไปวิลาศแอร์นี่ละ ก็จะสามารถดูได้ทุกอย่างนะฮะ เป็น3มิติเส้นทางนะครับ นี่ฮะ ดูตำแหน่ง นะฮะว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ดูได้นะครับจำลองภาพจริงได้นะฮะ นี่ก็คือเป็น Google Map นะฮะ เราก็สามารถเริ่มทางไปได้ ก็จะสามารถบอกเส้นทางเรานะฮะ ไปตำแหน่งที่เราต้องการ อันนี้คือในโหมด Google Map นะฮะ แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการ ดูพร้อมๆกันนะครับ ดู YouTube กับแผนที่พร้อมๆกัน เราก็สามารถทำได้นะฮะ ก็คือในการเลื่อนมาเป็น2ฝั่งนะฮะ ดูด้านมุมล้อซ้ายและขวาในกรณีเราจอด ริมฟุตบาทนะครับ เราก็จะเห็นมุมล้อต่างๆของเรานะฮะ เราก็จะเห็นมุมล้อต่างๆของเราว่ารถเราจอดเบียดไหมนะครับ จอดเบียดไหม อันนี้คือมุมข้างซ้ายข้างขวาของรถนะฮะ ไม่ได้ใช้งานเราก็สามารถกดออกไปได้ ถือว่าสะดวกมากนะครับ ในชุดเนี่ยจะมีรีโมทให้2ตัว คือมีรีโมททั่วไปนะฮะ กับรีโมท Intelligent นะฮะ กดก็ออกเป็นภาพปกติ นะครับ ก็สามารถเล่น YouTube ได้เหมือนตามปกตินะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถโหลดอะไรเข้าไปเล่นก็ได้นะครับ ในตัวก็มี USB ให้นะฮะ สามารถใส่แฟลชไดรฟ์ได้ สามารถใส่ handy drive ได้นะครับ ส่วนกล้อง 360 องศาเนี่ย นอกจากจะเป็นกล้องมองรอบคันแล้ว ยังเป็นกล้องบันทึกได้นะฮะ สามารถใส่ memory เพิ่มได้นะครับ ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งกล้องต่างๆนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้ากล้อง 360 องศาในเชฟนะฮะ แล้วก็จอ Android a l e นะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถเชฟนะครับ รถทุกรถลองติดต่อเราเข้ามาดูนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ อย่างอาทิเช่นเนี่ยจอเนี่ยจะเป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ท่านมั่นใจได้เลยว่ารถท่านไม่เสียหายนะฮะ ตรงรุ่นตรงสเปคแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับ ฝากติดตามร้านวิลาศ One Stop Service ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือเบอร์ติดต่อผมโดยตรงนะฮะ 0883355883 ID Line นะครับ vilas air VILASAIR แฟนเพจ Facebook นะครับ vilas one stop service นะครับ ยังไงฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ